สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้มาแบบพิสดารเลยนะฮะเจ้าควายขี่หลังกันมาเลยนะฮะแล้วก็นี่เจ้าช้างมีไดโนเสาร์ขี่ขาขี่หลังมาเลยนะครับแล้ว วันนี้มาทำอะไรกันโอ้โหมี วงแหวนมารอบด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเดินวิ่งเล่นบน วงแหวนกันนะครับ น้องๆเริ่มด้วยจากเจ้าไดโนเสาร์ ใช่ไดโนเสาร์หรือเปล่า ว้าวไปเดินเล่นหางสะบัดด้วยนะฮะ ว้าว เจ้าเดอะฮักเจ้าหน้าตาโหดมากนะฮะ เจ้าเดอะฮัก ไปเลย ลุยเลย เดี๋ยวข้าจะให้เจ้าควายอ่ะวิ่งตาม จ๊อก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  อ๋อ อ๋อ ไปเอ้ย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 เอาเด้อครับ เจ้าเต้นดีๆหน่อย เอาขยับมาหน่อย เอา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 เจ้าควาย เจ้าวิ่งตะไล่ไดโนเสาร์แล้วเนี่ย อืม เอาเอาเอาตายแล้วไดโนเสาร์หงายท้องไปแล้วเจ้าควายของเราดุดันมากแล้วฮะแข็งแรงดุดันวิ่งผ่านฉลูเลย เออเจ้าเดอะฮักก็เต้นอย่างเดียวนะฮะเอาเอาเอาโดนเจ้าเดอะฮักเหยียบไปแล้ว หงายท้องอาซ่าเลยนะฮะไปวิ่งตามหลังถ้าเจ้าวิ่งไม่ทันก็วิ่งตามหลังตึ้ม โดนควาย ขวิดไปอีกตัวแล้วเจ้าเดอะฮัก สุดยอดนะฮะเจ้าควายตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับโอเคนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ